สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Zoom Meeting ครับ วิธีการแชร์หน้าจอในคอมพิวเตอร์ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าการใช้งาน Zoom นะครับในการประชุมเนี่ยหนึ่งในฟังก์ชันสำคัญคือการแชร์หน้าจอเพราะต้องการแชร์สไลด์แชร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้คู่สนทนาได้ดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแชร์และการตั้งค่าที่เราควรรู้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน Zoom Meeting ในการแชร์สกรีนหน้าจอนะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับ แล้วก็ก็เริ่มต้นขออนุญาตกดเข้าไปใน New Meeting นะครับ อันนี้เราเป็น host นะ จริงๆ การแชร์เนี่ย จริงๆ แชร์ได้ง่ายๆ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรต้องรู้นะครับ ในประชุมนั้นเขาให้แชร์ทุกคนหรือเปล่า หรือเฉพาะคนด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะครับ วิธีการกดแชร์คือตรงนี้เลยนะครับ กดในปุ่มสีเขียวเนี่ยนะฮะ share screen ง่ายๆเลยกดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าจะแชร์อะไร อย่างเช่นเราแชร์ตัวแท็บโปรแกรมเนี่ยนะครับ basic ก็คือกดเนี่ยกดแท็บโปรแกรมแล้วกดแชร์อ่าแชร์หน้าจอที่เป็นเว็บไซต์ของเราหรือคุยกันนะครับ ถ้าใช้งานก็กดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าหยุดก็คือกด stop share แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เป็นไฟล์ present หรือแล้วแต่นะครับ ข้อดีของกดการกด share screen เนี่ยนะครับ กดเข้ามาดูนิดหนึ่งก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้นะครับ มีการแชทด้วยนะครับ มีการเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็ดูว่ามี My App อะไรเข้ามาที่เรา add เข้าไปเพิ่มนะครับ ในส่วนของ Zoom นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมนะ นี่คือการแชร์แบบง่ายๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องรู้นะครับก็คือมันมีให้เลือกว่าเนี่ยการแชร์เป็น หนึ่ง คนนะครับในการแชร์หรือเป็นการแชร์หลายๆคนนะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เราต้องรู้บางทีเอ๊ะกดแชร์แล้วทำไมไม่ขึ้น มาดูฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างนึงก็คือ Advanced Share Option นะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยเลือกได้ว่าอ๋อ only host หรือเปล่า หรือทุกคนสามารถแชร์ได้ อันเนี้ยนะครับ เราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมเพราะว่ามันมีการข้อกำหนดทำไมต้องติ๊กนะครับ บางทีเราใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยอาจต้องยอมรับว่าน้องๆ เด็กนักเรียนหรือคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยเขาอยากจะกดไป share screen บ้าง หรือเผลอไปกดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนมาวุ่นวายในการขณะขณะที่เราสอนหรือการทำงานสัมมนาการประชุมเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งค่าการแชร์ตรงนี้แหละนะครับ ว่าแชร์แบบไหนนะครับ ต้องการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ว่าต้องการให้แชร์อะไร host เฉพาะ host หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราต้องมาเรียนรู้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้คือการแชร์ทั้งหมดนะครับ ที่เรารู้แล้วสำหรับขั้นตอนง่ายๆนะครับ มาเพิ่มเติมก็คือในการแชร์เนี่ยก็จะมีเรื่องของไวท์บอร์ดนะครับ อันนี้นะครับเรื่องการแชร์จาก iPhone เรื่องการแชร์ในส่วนของข้อมูลนะครับ อาจจะเอา iPhone มาเป็นแอปพลิเคชันแชร์ด้วยนะครับ แต่นี้เป็น basic นะครับ ถ้าเป็น Advanced ก็คือโอ้มาสามารถใช้กับอุปกรณ์ควบคู่กันได้นะครับ มีเรื่องของการดึงไฟล์มาด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับต้องบอกว่าในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะครับต้องดูว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของการใช้งานในเวอร์ชั่นไหนด้วย เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า Zoom เนี่ยมันมีเวอร์ชันที่เป็นฟรีกับเวอร์ชันเสียเงินนะครับ ไปศึกษาก่อนว่าเราใช้อยู่มัน cover หรือเปล่านะครับ เอาละอันนี้คือการใช้งานแชร์ในส่วนบนแอปนะครับ อีกอันนึงที่พี่ก๊อฟจะแนะนำก็คือการ setting นะครับ กดมาที่หัวข้อ setting ครับ ในการแชร์สกรีนเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการแชร์แบบ full mode ไหม หรือ minimum mode ก็คือเรื่องของหน้าต่างนะครับ เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เรื่องการ enable remote ให้คนอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ เรื่องของการแชร์ต่างๆนะครับ เนี่ย คือพวกนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราตั้งค่าเพื่อเราเป็น host ไงนะครับ หรือการแชร์สกรีนนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ Advanced ด้วยซ้ำเห็นไหม อันนี้เราสามารถเลือกได้ คือถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใช้งานการประชุมเป็นหลักในการเรียนการสอนเนี่ย อันนี้พวกนี้อาจจะต้องมาเรียนรู้ด้วยนะครับว่า เราต้องการอะไรบ้างนะครับ ในการใช้งานในการแชร์ เพื่อตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำการประชุมหรือการเรียนการสอนเนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการแชร์สกรีนบน Zoom Meeting ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Zoom Meeting ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ ตั้งค่าแชร์ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นนะกดแชร์ไม่ได้นะ